Eater The Journey บุกย่านอุดมสุข แวะทานมื้อเช้าสไตล์ออสเตรเลีย ที่จะทำให้breakfast ของคุณไม่น่าเบื่ออีกต่อไปที่ Sloth and Fox Cafe
เป็นอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนค่ะ
ซึ่งที่ออสเตรเลียเขาก็ทานกันแบบนี้
ทานแบบนี้
Eater The Journey ในวันนี้กลับมาย่านอุดมสุข หรือถนนสุขุมวิท103 กันอีกครั้ง เพราะแถวนี้มีสิ่งน่าสนใจระดับโลกรอเราอยู่ครับ แต่ก่อนอื่น คุณสองจะพาไปหามื้อเช้ากินกันชิวๆแบบสล็อตโดยอาหารสไตล์ออสเตรเลียที่ Sloth and Fox Cafe ครับ Sloth and Fox Cafe คาเฟ่ลับโดยคนไทย แต่เป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติ อาจจะเพราะด้วยความเป็นอาหารสไตล์ออสเตรเลีย แต่คุณพายเจ้าของร้านเองก็อยากทำให้คนไทยได้ทาน ได้รู้จักกันมากขึ้น ในราคาที่ดีด้วยครับ คุณพายมีประสบการณ์การทำงานร้านอาหารในโรงแรมที่ออสเตรเลียมาก่อน ชื่นชอบวัฒนธรรม และการทานอาหารของที่นั่น พอกลับมาเมืองไทย จึงมีความคิดอยากจะเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเอง แต่ละเมนูที่ทำขายจะมาจากเมนูที่ทำทานกันเอง ในครอบครัวอยู่แล้วทุกวันทำทานกันแบบไหน ลูกค้าก็ได้ทานแบบนั้น มั่นใจว่าวัตถุดิบคุณภาพดีแน่นอน รวมถึงลด waste food ให้ได้มากที่สุด เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญในร้านอาหารเลยครับ เมนูส่วนมากจะเป็นอาหารมื้อเช้าและมื้อเที่ยงเป็นหลัก มีหลากหลายเมนู ทั้งกราโนล่า แร็ป สลัด รวมถึงซุป และชาร้อน แต่ก่อนจะไปลองชิมกัน ไปทำความรู้จักคุณพายกันก่อนครับ
Sloth and Fox Cafe ครับเจ้าของร้านของเรา CEO รอต้อนรับอยู่แล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่พายครับสวัสดีครับ ตอนที่สองเดินเข้ามาในร้านเนี่ยรู้สึกโอ้โหบรรยากาศดีมากนะเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยมีเมนูต่างๆที่น่าสนใจเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาลงเรื่องเมนูกันดีกว่า
ค่ะ มาค่ะ ค่ะ Sunrise Granola Bowl ค่ะ
อืม
คือส่วนตัวก็ชอบกินอยู่แล้วด้วยล่ะค่ะ
ครับ
เลือกถั่วต่างๆที่เราชอบ
อือฮึ ครับ
ผลไม้ในประเทศไทยก็คือพายเลือกมะม่วง
ครับ
มันมีทั้งหวานทั้งเปรี้ยวมันก็จะมาตัดรสกัน
ครับ
มันจะพอดีอะค่ะ
อืม ครับผมซึ่งที่ออสเตรเลียเขาก็ทานกันแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ทานแบบนี้ค่ะ
อ๋อ โอเคเมนูต่อไปครับพี่พายที่อยากแนะนำ
Shakshuka ค่ะ เป็นอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนนะคะเราลูกค้าอยากเลือกเป็น
อือฮึ
fried egg ก็ได้หรือ poached egg ก็ได้แต่ส่วนมากลูกค้าจะเลือก
ครับ อืม
poached egg
ครับ
ตัว tomato sauce อะค่ะ
ครับผม
ก็คือพายทำเป็นหม้อใหญ่ก็เคี่ยวประมาณ
ครับ
3 ชั่วโมง
อื้อฮื
แล้วพายเสิร์ฟกับ
อ
sourdough มันเป็นขนมปังที่มีความ healthy มากกว่าขนมปังขาวทั่วไป
อืม เมนูต่อไป
Spicy Cajun Wrap นะคะ
อือฮึ
มีส่วนผสมของพวกปาปริก้า พวกพริกป่น พวกคูมิน
อืม เดี๋ยวพี่พายแป๊บหนึ่งอะสำหรับคนที่ไม่รู้ Cajun นี่มันคืออะไรอะครับ
ก็คือหลาย ๆ ผงเอามารวมกันแล้วเป็นชื่อ Cajun ค่ะพายจะมีโยเกิร์ตเข้าไปเบรกความเผ็ด
ครับ โอเค ครับ
เป็นสูตรที่คิดค้นเองค่ะ
ครับผม
Basil Pesto Chicken Sandwich เป็นเพสโต้ที่พายทำขึ้นเองนะคะเป็นโฮมเมด
ครับ อือฮึ
แล้วก็ไก่ ซึ่งพายใช้อกไก่ไปหมักก่อนที่จะทำให้มันสุกอะค่ะ
ครับ ครับเมนูสลัดกันบ้างครับผมพี่พายครับมีอะไรแนะนำบ้างจ๊ะ
สลัดฟักทองย่างนะคะซึ่งเสิร์ฟกับโยเกิร์ตซอส
อือฮึ
คือตัวเนี้ยพายเคยไปกินที่เชียงใหม่มีอยู่ร้านหนึ่ง
ครับ
ซึ่ง ทำสลัดอะค่ะแล้วเขาใส่ฟักทองย่างมาด้วยพายก็เฮ้ยมันอร่อยนะ
ครับ อืม
ซอสล่ะ
ครับ
ก็มาจบด้วยโยเกิร์ตแล้วก็ปรุงรส
ครับ อือฮึ
ค่ะ
เมนูซุปกันบ้างครับมีซุปอะไรให้ทานบ้างครับ
ตัวขายดีเลยนะคะ จะเป็นแครอท ginger soup จะกินเฉพาะหน้าหนาวเพราะว่าเมื่อก่อนพายอยู่ต่างประเทศอะก็คือมันอากาศหนาวเนาะนอกจากจะกินน้ำขิงยังได้ร่างกายอบอุ่นแล้วอะ
ครับ อืม ครับ
ได้ประโยชน์ขึ้นมาอีกพายเสิร์ฟพร้อมกับ sourdough แล้วก็ทาเนย
ๆสมมุติถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้ดื่มกาแฟเรามีอย่างอื่นให้ดื่มไหมครับ
มีเป็นชาตัวดังของออสเตรเลีย คือค่อนข้างพรีเมียม จะเป็นชื่อ T2 หรือก็มอนทีโกมอนทีโกอร่อยจริงค่ะ เป็นชาไทย
อืม
ชาแบรนด์ไทย
พี่พายครับของถามถึงความภูมิใจสิจนถึงวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ภูมิใจมากค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ค่ะรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นรู้สึกว่าเรามีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะเลยที่เรายังไม่ได้ลอง
อือฮึ อืม
พายเปิดร้านนะคะ ตั้งแต่ตี 5จนถึงบ่าย 2นะคะ
ครับ
หยุดวันจันทร์โทรมาได้ 065 นะคะ 501 5269ค่ะ เบอร์พายค่ะ
อืม เดี๋ยวเราได้ทานอย่างแน่นอนตอนนี้ขอบคุณพี่พายก่อนนะครับผมที่สละเวลามาคุยกับ Eater The Journey ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณพายตั้งใจทำมาอย่างประณีตทีละเมนู ทั้งเมนูคาวและเมนูหวาน น่าทานสุดๆ แต่ตอนนี้เสร็จเรียบร้อย พร้อมให้คุณสองได้ลองไปชิมพร้อมกับคุณผู้ชมแล้วครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลากหลายเมนูพร้อมแล้วนะฮะกับ Sloth and Fox Cafe โอ้โหน่าทานทุกเมนูเลยนะฮะเริ่มต้นกันที่โยเกิร์ตกราโนล่าตะวันฉายมาขึ้นเวทีไม่ใช่นักมวยครับผมทานตอนเช้าๆเนี่ยจะดีมากๆเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมครับผลไม้เป็นส่วนของมะม่วงสุกนั่นเองอันนี้คือมะม่วงแก้วนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็โยเกิร์ตเนี่ยก็ทำเองด้วยโอ้โหดูสิน่าทานมากเลยอะมะม่วงแก้วนะคุณผู้ชม ทานตอนเช้านี่ดีมากเลยเรารู้สึกแบบมันเติมพลังเติมแคลอรี่แล้วก็คือมัน clean มากๆครับโยเกิร์ตแท้ๆครับทำมือทำเอง handmade มากมะม่วงสุกตัวนี้เนี่ยมันมีความหอมมากเลยนะคุณผู้ชมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมโอ้โหไอเมนูนี้ขายดีมากๆจริงๆนะฮะเมนูต่อไปครับกับเมนูนี้เลย Sloth Shakshuka กว่าจะได้จานนี้ออกมาเมนูนี้นะใช้เวลาทำนานมากก็จะประกอบไปด้วยนะฮะ sourdough คือขนมปังตัวนี้นะคุณผู้ชมนะมันจะมีความแตกต่างจากขนมปังทั่วไปเรื่องของการหมักกับวิธีการทำนั่นคือเรื่องของการย่อยจะดีกว่าต่อไปที่เราเห็นนี่คือ poached egg นะฮะก็คือไข่ดาวน้ำด้านล่างตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็จะเป็นซอสชาชูก้านะครับ คุณผู้ชมดูสิ มีซอสมะเขือเทศนะครับมีพริกหวานนะฮะแล้วก็ตัวชาชูก้าที่เป็นเอกลักษณ์เลยทีเดียวเดี๋ยวลองทานเปล่าๆก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ เราจะได้รสชาติของมะเขือเทศสดๆครับมันจะมีรสชาติหวานออกมาแบบเบาๆฮะคุณผู้ชมครับ sourdough จ้ะคือ texture มันจะไม่เหมือนกับขนมปังโฮลวีตไม่เหมือนกับขนมปังแบบที่เป็นขนมปังขาวนะครับคุณผู้ชมครับโอ้แล้วดูความไข่แดงอ่ะดูสิคุณผู้ชมเอ้ยดู ตัวขนมปัง sourdough เนี่ยเขาจะไม่ได้แบบเป็นขนมปังที่ดูดซึมซับซอสอะไรต่างๆ หรือว่าตัวไข่แดง เหมือนคุณจะได้ทานแบบแยก layer ระหว่างตัวซอสตัวมะเขือเทศ หรือว่าตัวไข่นะครับผมหรือว่าตัวแบบทั้งหมดนี้ในจานนี้เนี่ยนะฮะมาที่สลัดฟักทองกันบ้างฮะคุณผู้ชมครับคือพี่พายเนี่ยจะเอาฟักทองลงไปนะก็จะมีโยเกิร์ตผสมกับน้ำสลัดนะครับผมเรื่องของเมล็ดฟักทองด้วยทำเป็น layer แบบนี้ครับเป็นชั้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 นฟักทองเนี่ยนะครับพี่พายเอาไปย่างก่อนนะ อันนี้แตกต่างกับตัวโยเกิร์ตกราโนล่าตะวันฉายนะด้วยความที่มันมีน้ำสลัดเข้ามาผสมด้วยมันทำให้รสชาติเปรี้ยวเนี่ย soft ลงมาหน่อยหนึ่งคุณผู้ชมบวกกับความมัน ความหวานของฟักทองเดี๋ยวเบรกจิบชากันหน่อยนะฮะนี่เลยตัวที่เราคุยกับพี่พายไว้นี่คือ T2 นะฮะ Lemon Grass and Ginger ตัวนี้ไม่มีคาเฟอีนนะครับ โหกลิ่นขิงละมุนมากคุณผู้ชม แล้วก็หอมแบบตัวเลมอนมากเลยอ่ะ โอ้อีกหนึ่งเมนูน้องใหม่มาแรงใช่ไหมจ้าพี่พายตัวนี้ และนี่คือ Pesto Cheesy Chicken ครับสีเขียวๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมนี่คือเพสโต้นะฮะไป ตัวเพสโต้หอมมากครับตัวเนื้อไก่นี่มัน clean นี่คืออาหาร clean ชั้นยอดเลยไม่แปลกใจว่าทำไมโอ้โหลูกค้าเรียกว่าโทรมาสั่งแล้วเป็นน้องใหม่ที่มาแรงมากจริงขนมปังครับ texture จะแตกต่างกับตัว sourdough นะตัวนี้ก็คือนุ่มตัวเพสโต้เนี่ยนะฮะหรือว่าตัวซอสอะไรต่างๆเนี่ยก็จะซึมเข้าเนื้อขนมปังซึ่งก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง Spicy Cajun Chicken Wrap นั่นเองนะฮะโอ้โหดูสิคุณผู้ชม Enjoy ครับ ตัว Cajun เนี่ยมันมีความเค็มลอยขึ้นมาเลยฮะซึ่งสองชอบมากเลยนะมันจะมีความเผ็ดแบบเบาบางมากๆแต่ถ้าเกิดใครทานเผ็ดไม่ได้สองก็แอบเป็นห่วงอยู่เหมือนกันแต่ว่าทานเถอะอร่อยมากนี่คือ Carrot and Ginger Soup ครับเดี๋ยวขออนุญาตชิมซุปก่อนนะครับ มันมีความมันนัวๆและคือมันหอมมากจริงๆฮะบวกกับความซ่าของขิงเนี่ย ตามขึ้นมาค่อยๆตามขึ้นมาแบบเบาๆฮะ คุณผู้ชมครับเรื่องของ sourdough เนี่ยขนมปังตัวนี้เนี่ยพี่พายเนี่ยเขาทาเนยจืดมาให้นะครับนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนั่นเองนะว้าว นี่ฮะคุณผู้ชมดูนี่นี่สองชอบทานเมล็ดฟักทองมากเลยนะครับคุณผู้ชม แบบนี้ ดีเหลือเกินมันหอมเนยครับไม่รู้จะบรรยายยังไงแต่ sourdough นี่เป็นขนมปังที่ดีจริงๆบอกเลยนะครับว่านี่คือการดื่มชาที่ต้องบอกเป็นวัฒนธรรมที่นู่นคนที่นู่นเนี่ยเขาจะนิยมดื่มชากันนะคุณผู้ชมนี่คือต้องถือว่าเป็นตัวที่ signature เลยนะฮะนี่คือ Melbourne Breakfast ครับ หอมมากเลย เขาจะมีเหมือนกลิ่นข้าวหน่อยเบาๆมา หอมมากจริงฮะ นี่คืออาหารเช้าที่หลายๆคนสองต้องบอกเลยว่าตามหากันอยู่ ที่คุณจะต้องฝากเป็นมื้อต่อไปทุกๆเช้าในทุกๆวันครับ กับ Sloth and Fox Cafe ฮะ
Sloth and Fox Cafe คาเฟ่ลับที่ไม่ลับอีกต่อไปแล้ว ร้านอยู่ในซอยอุดมสุข 15 เข้าซอยมาไม่ถึง 50 เมตร ทางซ้ายมือก็จะเจอเลยครับ ภายในร้านตกแต่งเป็นเอกลักษณ์ คุณพายรอต้อนรับลูกค้ากันตั้งแต่ตี 5เลยครับ ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพร ดีกรีรางวัลเหรียญทองระดับโลก
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube 411 Play ครับ